สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมไพ่ยิปซีช่องแห่งการดูทูบ <laughs> ช่องแห่งการดูทูบช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า แหมเนาะคนคนนี้ก็ว่าเขารักเขารักเนี่ย ในเมื่อเขารักแล้วทำไมเขาถึงไม่ action อะไรไม่บอก ว่ารักหรือ ไม่พัฒนาความสัมพันธ์ให้ชัดเจนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ก็หัวข้อก็จะเป็นแบบ ในเมื่อเขารักทำไมเขาไม่ action อะไรนะก็ต้องเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณด้วยนะคะคำทำนายอาจจะตรงไม่ได้100%ไม่ได้ตรงแบบทุกคำนะจ๊ะ ไม่ได้ตรงแบบทุกคำพูดของแม่หมอก็ต้องเอาไปปรับใช้อีกนะคะ เพราะว่าเป็นดวง random นะ general reading ก็ดูแล้วก็ไม่อินไม่นอยเนาะไม่ซีเรียสจนเกินไป ไม่ทำให้ตัวเองเจ็บตาดาว Judgment ออกมา Judgment ออกมาบอกว่าที่เขาไม่ action ไม่พูดอะไรเนี่ย คือเขายังไม่พร้อม เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวคุณ ก็เลยไม่ action อะไร ก็ยังรักกันอยู่ในความลับอยู่นะแต่แนวตัวเขาเนี่ยต้อง action ในเรื่องของการงานการเงินก่อนยังไม่พร้อมนะ แต่เขาก็รักคุณนะ Lover ออกมา Lover ออกมาเขารักคุณนะ แต่เป็นแอบรักแอบชอบ เพราะว่าจะเป็น โอ้โห ไฟเนาะไฟแรงแรง <laughs> ไฟแรง ก็จะเป็นเจ็ดดาบนะแล้วก็มีอะไรอีก ก็มี Nine of Wands Nine of Wands ออกมาบอกว่า เขาเนี่ยต้องโฟกัสที่การงานการเงินเป็นหลักก่อนนะ เรื่องของความรักเนี่ย จริง ๆ แล้วอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็รัก รักคุณนะ ไม่พร้อมที่เขาบอกว่าเออทำไมไม่ action อะไร ที่เขาบอกว่าเอออะไรของแม่หมอเนี่ย <laughs> ที่แม่หมอบอกว่าเขา action ไม่ได้อะนะคะ ก็เพราะว่าเขาก็ติดนะ ติดตรงทางหน้าตาทางสังคม ถ้าเกิดเขาเปิดตัวคุณแล้วเนี่ยทางหน้าตาทางสังคมรายล้อมไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเนี่ยจะยอมรับไหมจะเห็นด้วยไหมเขาก็กังวลอยู่ว่าถ้าเกิดเขาเปิดตัวคุณแล้วในสังคมจะรับจะยอมรับไหมสังคมก็คือภายในครอบครัวของเขาครอบครัวของคุณเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรายล้อมในสังคมทั้งฝั่งของเขาและฝั่งของคุณนะคะเขายังไม่พร้อมค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าทุกคนจะยอมรับได้ไหมนะ ก็เลยยังไม่ action อะไรแต่ถามว่ารักไหมรักค่ะ รักมาก เพราะว่ามี Lover ออกมาใบเดียวนะ ไม่มีตัวเลือกนะ Lover ออกมาใบเดียว แล้วก็ตัวเขาก็เป็น King of Pentacle King เหรียญเขารักคุณคนเดียว ไม่ได้เป็นรักทางเลือกนะ แต่ถ้า Lover ออกเป็นกับตัวอื่นนี่แหละก็ต้องทำนายว่าเป็นรักทางเลือก คือไม่ใช่ว่าเขาไม่มีใคร แต่ว่าในใจเขามีแต่คุณเพียงคนเดียว ยิ้มยิ้มยิ้มกิ้ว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  <laughs> อะไรอีกนะที่ทำให้เขาไม่สามารถ action ได้ อะไรอีกที่ทำให้เขาไม่สามารถ action ได้นะ ได้นะ อะไรอีกที่ทำให้เขาไม่สามารถ action ได้ ก็จะเป็นเรื่องของความต่าง The Star คุณอาจจะเป็นแบบรถหรูดูดีดูแพงอะไรเงี้ยจนทำให้เขาแบบ ก็ยังไม่กล้าน่ะ เอ้ยจ้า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 แล้วก็ห้าไม้ก็คือชีวิตเขาก็ยังยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการงานนะ แล้วก็จะเป็น10เหรียญเนี่ยนะ นั่นแหละ ก็ยังยุ่งยากอยู่6ดาบออกมาบอกว่า แล้วก็มี The High Priest นะ The High Priest นะ6ดาบออกมาบอกว่า เขาจะมีคุณไปยาวๆ แบบนี้แบบเป็นคนในความลับของกันและกัน แอบรักแอบชอบได้ แอบคบแอบหาได้ แอบคุยได้ แอบทุกแอบอะค่ะ แอบซ่อนหา1 2 3แล้วก็ไปซ่อน <laughs> นะ ก็นั่นแหละ คุณทั้งคู่อะเป็นคนที่มีไฟฉายส่อง มีสปอตไลท์ส่อง ก็คือเฉิดฉายกันทั้งคู่นะ ก็เลยยังแบบ ถ้าเกิดเปิดตัวจะยังไงก็คิดมากอยู่นะ อะไรที่เขายังไม่พร้อมอีกก็นั่นแหละ เขายังหรือไม่งั้นเขาก็อาจจะมีความสุขในการที่แบบมี commit กันแบบสไตล์แบบนี้นะ อาจจะแบบนั่นแหละ commit สไตล์นะคะ อยากมี commit สไตล์ของเขา สไตล์ของเขาก็เป็นแบบนี้ไปก่อน มีความสุขดี ก็โอเคดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัว ก็เลยยังไม่ได้ action อะไรนะ ในบางรายนะ ที่ยังไม่ได้บอกรักเลย ไม่ได้พูดอะไรให้รู้เลยเนี่ย คุณรู้ไว้ซะเลยนะคะ ว่าเขารักคุณมาก แล้วก็มีความปรารถนาในตัวคุณมากๆ แต่ว่าก็ยังไม่กล้าพูดอะไรตรงๆนะคะ มาดูซิว่า วันนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ วันนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะเขามีข้อความฝากมาบอกคุณด้วยนะ แม่หมอจะเปิด แบบว่าถ้าเกิดมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะฝากข้อความแม่หมอถึงจะเปิดไพ่ข้อความนะ ในบางวันก็คือไม่ได้มีอะไรอยากจะพูดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เปิดสักทุกคลิปนะคะ คลิปนี้ แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอยากฝากข้อความถึงคุณ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาเนี่ยไม่กล้าบอกคุณตรงๆ ไม่กล้าบอกรักไม่กล้า พัฒนาความสัมพันธ์ไม่กล้าอะไรทุกอย่างเลยอะ่ะ ต้องให้ไพ่มาบอกเนี่ยไพ่มาบอกหน่อยว่าเขาอยากบอกอะไรคุณมากที่สุดนะ เขาฝากพี่ไพ่มาบอกคุณนะ สับแล้วกรีดแล้วอะ ตัวหนังสืออาจจะสับกันโอ้ยมองไม่เห็นไฟอะไรจะแจ้งสว่างโล่งขนาดนั้น เพราะมีคุณ ฉันถึงมีความรัก คุณ เพราะมีคุณ ฉันถึงมีความรัก แสดงว่าคนนี้ไม่ได้โฟกัสที่ความรัก ขนาดเขามีคุณแล้วเขายังโฟกัสแต่เฉพาะเรื่องของการงานการเงินอะไรของเขา เท่านั้นเลยนะคะ ขนาดมีคุณเขายังไม่ค่อยกล้าที่จะบอก ความในใจเลยเขาก็โฟกัสเรื่องอื่นไม่ได้โฟกัสเรื่องความรัก แต่เพราะมีคุณฉันถึงมีความรักเนี่ยแหละสิ่งที่เขา ไม่กล้าบอกคุณจริง ๆ คือแบบเขาก็วันๆเขาก็ทำหนุนนี่นั่นอะไรของเขายุ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เลยไม่มีเวลา action ในเรื่องของความรักก็เลยฝากไพ่มาบอกนะ ฉันจะฝันถึงคุณ ฉันจะฝันถึงคุณนะ อะไรแบบนี้ก็คือรักนั่นแหละ แต่ว่าไม่กล้าบอก ฉันตกอยู่ในภวังค์แห่งความรัก ว้าว เขา แบบมีความรักอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เหมือนกับว่าเนาะพอมาเจอคุณแล้วเขารู้สึกแบบเขามีความรักอ่ะ นะ ฟินเวอร์วังอ่ะ ที่หนึ่งนะหนึ่ง ในหนึ่งใจนะมีเพียงหนึ่งเดียวอย่างที่แม่หมอบอกไปข้างต้นนะ ว่าเขาอาจจะมีคนรายล้อมเขาก็จริง แต่ในใจเขามีคุณ แค่เพียงคนเดียว เท่านั้นนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะยิ้มยิ้มยิ้มอีกแล้ว ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลยในความสัมพันธ์นะ เขาไม่สามารถทำอะไรได้ในความสัมพันธ์เพราะเขายังไม่พร้อมนั่นแหละอย่างที่บอกมาข้างต้นนะจ๊ะ แล้วก็ บอกฉันว่า คุณรู้สึกอย่างไรอะไรเงี้ยนะคะ ความสุขของฉันก็คือคุณ เปิดอีกซิชื่นชอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อะไรเนี่ย คนดีของฉันเย้ ยิ้มยิ้มยิ้มคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา คุณดีมากๆนะเขาก็เลยบอกว่า คนดีของฉันนะ ก็จบไปนะคะใน random นี้แบบฟินฟินฟินเวอร์วังไปนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ต่างๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมพยิบซีซีซี